สวัสดีค่ะพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ เด็กๆครูเปิ้ลสอนวิชาอะไรเอ่ย วิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง โอเค อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราก็จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเค ค่ะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนเรื่องตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กใช่ไหมคะห้าตัวอักษรด้วยกันนั่นก็คือมี A B C D E ใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนการบ้านที่เด็กทำส่งมานั้นคุณครูได้ตรวจเช็คดูแล้ว เด็กๆทำถูกกันทุกคนเลย Very good เก่งมากเลยค่ะ โอเค วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับคำศัพท์คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอ่าตัวอักษรอะไร ตัวอักษรที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ห้า ตัวอักษรก็คือตัว A อ่าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ก็คือคำว่า ant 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 แปลว่า มด อ่าคำที่สอง B ตัว B b bike bike แปลว่า จักรยาน คำที่สาม C cap cap แปลว่า หมวกแก๊ปนั่นเอง โอเค ตัวต่อไป D D คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว D ก็คือ doll doll แปลว่า ตุ๊กตา ต่อไป A B C D D แล้วนะคะ ตัวที่สี่แล้วนะอ่าต่อไปตัวที่ห้า E เออคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว E คือ elephant elephant แปลว่าอะไรคะ มีหูมีตาหางยาว ก็คือ ช้างนั่นเอง elephant แปลว่าช้างนะคะ โอเค อ่ะ ทบทวนกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง ant ant แปลว่า มด สอง bike bike แปลว่า จักรยาน สาม cap cap แปลว่า หมวกแก๊ป อ่า คำที่สี่ doll doll แปลว่า ตุ๊กตา อ่า ไป คำที่ห้า elephant elephant แปลว่า ช้างนะคะ โอเค เมื่อเรารู้คำศัพท์แล้ว คุณครูเปิ้ลอยากจะให้เด็กๆทำการบ้านในหนังสือเล่มนี้เลย Smart English นะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเล่มสีส้มนี้นะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า แปด ค่ะ หน้า แปด นี้นะคะ Number eight หน้า แปด ค่ะ คำสั่งก็คือ match the word to the picture จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้อง อ่า จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้อง อ่า ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง an ant ant หมายถึงอะไรนะคะ อ่า หมายถึงมดนั่นเอง แล้วก็โยงเส้นไปที่รูปมดนะคะ โอเค ข้อหนึ่งเฉลยแล้ว ต่อไปข้อที่สอง a bike สาม a cat สี่ a dog ห้า an elephant นะคะ ให้เด็กไปดูว่าคำศัพท์เนี่ยหมายถึงอะไรก็โยงเส้นไปที่รูปภาพนั้นๆนะคะ แล้วเราจะมาดูเฉลยกันในอีก สองสาม วันนะคะ คุณครูก็จะมีคลิปเฉลยให้ดูเหมือนเดิมสำหรับวันนี้คุณครูไม่มีอะไรแล้ว ก็ วันนี้ต้องอ่า goodbye แล้วนะคะ โอเค bye bye see you next time bye สวัสดีค่ะ